สวัสดีจ้า ช่องสุหรรษาพาเพลินนะคะ วันนี้พามากิน นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย ตำเส้นเล็ก ตำเส้นเล็กนะคะ นี่ ใส่ถั่วนะจ๊ะ ตำแบบสไตล์ของเราเองนะคะ นี่สไตล์ของเขาเองด้วยนี่จ้ะ ตำเส้นเล็กค่ะ กินกับปิ้งไก่ แล้วก็กินกับผักฟิลเล่นะคะ มาเลยจ้า แซ่บพี่น้องแซ่บ กินกับอันนี้จ้ะ ไข่ถั่ว ผักบุ้งบ่มี ผักบุ้งมันบ่มี ก็เลยได้ใส่ถั่วแทน ปกติสิใส่ผักบุ้ง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่หมูนะ เพราะว่าบ่อยาก ตำเส้นเล็ก ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ในหม้อ หม้อทอดไร้มัน หม้อกับพังเสยแหมมื้อเช้านี่ ศูนย์ ใครน่าจะปิ้งไก่แล้วพอดีจ้ะ แซ่บคัก มันบ่ได้กินเผ็ดหลายมื้อแล้วจ้ะ แต่ว่านี่มื้อนี้รู้สึกสิอยาก ก็เลยบ่สนจุยแล้ว ใส่บักพริก 2 เม็ด ตำไว้โดนค่ะ เส้นมันก็เลยอัน คัน เบิ่งดู ตำไว้กว่าสิได้ถ่ายคลิปบัดนี้ มันก็เลยกอดกัน ฟ้าวนำพี่น้อง หิว แต่ว่าตำไว้แบบนี้หมด วางไว้ ไก่มันกระโดด มันจังแซ่บ โอ้ย เส้นแบบยาวคัก จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องสุขกายสบายใจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ